ประวัติพระสมเด็จ ตอนที่3ศาสตราจารย์จอร์จเซเด เรียบเรียงว่า มูลเหตุที่สร้างพระพิมพ์นั้น เกิดแต่พวกสัปบุรุษนิยมไปบูชา ยังที่สังเวชนียสถานทั้งสี่ คือที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา และปรินิพพาน พากันไปปีละมากๆอย่างเช่นชาวเรา ขึ้นไปบูชาพระพุทธบาท พวกสัปบุรุษชอบหาสิ่งซึ่งเป็นปูชนียวัตถุ พากลับไปบูชาที่บ้านเมืองของตน พวกชาวเมืองณที่เจดีย์สถานนั้นๆจึงคิดทำพระพิมพ์ขึ้น แต่พระพิมพ์ที่สร้างขึ้นในเมืองไทยนี้ ความประสงค์มาแปลเป็นเพื่อจะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ถาวร จึงสร้างกันคราวละมากๆและมักฝังดิน หรือบรรจุกรุไว้ในเจดีย์ โดยถือว่า เมื่อไปข้างหน้าช้านาน ถึงพระเจดีย์วิหารจะสูญไป ใครไปขุดพบพระพิมพ์ก็จะได้เห็นพระพุทธรูป รู้ว่า พระพุทธเจ้าเคยมี เคยโปรดสัตว์โลกนี้ ชวนให้ระลึกถึงพระพุทธคุณต่อไป กล่าวกันว่า เหตุที่เจ้าประคุณสมเด็จ จะสร้างพระสมเด็จนั้น สืบเนื่องมาแต่ท่านได้ปรารภ ถึงพระมหาเถระในปางก่อน ว่ามักนิยมสร้างพระพิมพ์บรรจุไว้ในปูชนียสถานต่างๆเพื่อเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ถาวรอยู่ตลอดกาล ท่านปรารถนาจะทำตามคตินั้น จึงได้จัดสร้างพระสมเด็จขึ้นไว้จำนวนมากว่าสร้างถึง 84,000 เท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระพุทธจารย์โต ท่านได้สร้างเจดีย์นอน ซึ่งเป็นปริศนาธรรม หมายความว่า ต่อไปเบื้องหน้า จะไม่มีผู้สร้างธรรมเจดีย์อีกแล้ว เล่ากันว่า เกิดแต่ท่านได้ปรารภ ในชั้นเดิม พระเจดีย์ที่สร้างกันนั้นด้วยจำนงจะให้เป็นที่บรรจุพระธรรม ดังเช่นคาถาแสดงอริยสัจ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสังจโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน แปลความได้ว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคต ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้นไว้แล้ว พระมหาสมณะ ทรงมีปกติสอนเช่นนี้ เป็นข้อสำคัญที่เรียกว่า ธรรมเจดีย์ ซึ่งพระพิมพ์โบราณโดยมาก มีคำจารึกอักษรตัวเล็กๆข้างบนบ้าง ข้างๆบ้าง ข้างหลังบ้าง เป็นภาษาสันสกฤตก็มี ภาษามคธก็มี เป็นตัวอักษรเทวนาคีที่ใช้กันแพร่หลายในประเทศอินเดีย โดยความเป็นมาของคาถาบทนี้ เกิดขึ้นเมื่อ พระอัสสชิ ผู้เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งตามพระพุทธองค์เข้าไปยัง กรุงราชคฤห์ ระหว่างทาง อุปติสสะปริพาชก ซึ่งเดินทางมาจากสำนักปริพาชก ได้พบเห็นพระอัสสชิมีกิริยาอาการอันสงบสำรวมน่าเลื่อมใส จึงอยากทราบว่า ใครเป็นพระศาสดาของพระอัสสชิและมีคำสั่งสอนเช่นไรตนเป็นนักบวชในสำนักของพระมหาสมณะพระอัสสชิจึงแจ้งว่าผู้เป็นโอรสแห่งศากยวงศ์พร้อมกับแสดงธรรมอันย่นย่อของพระพุทธองค์ซึ่งก็คือ พระคาถาเยธัมมาเหตุปภวานั่นเอง จากนั้นอุปติสสะปริพาชก จึงเดินทางกลับมายังสำนัก และบอกเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระอัสสชิ ตลอดจนแสดงธรรมที่พระอัสสชิกล่าวให้แก่สหาย คือโกริตะปริพาชกฟัง จนกระทั่ง เกิดดวงตาเห็นธรรมเช่นกัน ปริพาชกทั้งสอง พร้อมด้วยบริวาร จึงพากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ยังเวรุวันมหาวิหาร และทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ จึงประทานอนุญาตให้ปริพาชกทั้งสอง พร้อมด้วยบริวาร ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ พระโกริตะปริพาชก ซึ่งต่อมาก็คือพระโมคคัลลานะ หลังจากอุปสมบทได้7 วัน ก็สำเร็จอรหัตผล ส่วนอุปติสสะปริพาชก หรือพระสารีบุตร บรรลุอรหันต์หลังจากอุปสมบทได้15 วันพระคาถาบทนี้ ทำให้พระพุทธองค์ทรงได้สาวกองค์สำคัญ คือพระโมคคัลลานะ และพระสารีบุตรมาเป็นอัครสาวก ทั้งซ้ายและขวา พุทธศาสนิกชน จึงนับถือกันเป็นพระคาถาวิเศษ ถือเป็นสำริดธิมนต์ สำหรับเปลี่ยนแปลงความนับถือ ของผู้ที่ยังไม่เคยสดับฟังธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงนิยมจารึกไว้ เพื่อประกาศพระพุทธศาสนา ให้เผยแพร่ออกไป เรื่องพระพิมพ์ที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นจนถึงเพียงนี้ ก็เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า พระพิมพ์ทั้งหลายเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และวิชาอย่างไร ขอให้คำนึงถึงคำทำนายที่ว่า พระพุทธศาสนาจะสิ้นไปเมื่ออายุครบ 5,000 ปี นักโบราณคดีในอนาคต เมื่อได้พบเห็นพระพิมพ์แล้ว จะสามารถรู้ได้ว่า ศาสนาอันสูงสุดกว่าศาสนาทั้งปวง ได้เคยมาเจริญอยู่ในอาณาเขตนี้ ซึ่งเรียกกันว่า สุวรรณภูมิ